เอาละครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมนนท์เองวันนี้ก็มาอยู่กับ part ที่2ใน Non KungSMP S ใน part นี้ผมก็ได้หาวิธีในการสร้างบ้านครับ ใช่ หาวิธีในการสร้างบ้าน เนื่องจาก biome ที่เราเกิดมา มันเป็น biome ต้นไม้สูงใหญ่ มันทำให้การสร้างบ้านนั้นลำบาก เพราะว่าเราก็ต้องเคลียร์ต้นไม้นะ โดยแล้วก็โลกนี้การหาอาหารนั้นก็ยากเป็นพิเศษ ผมจะไปทางนี้ โอเค เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้เดินทางมาถึงทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินมาไกลพอสมควรประมาณพันกว่าบล็อกได้ ผมสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงโน้นก็ไม่รู้ ผมก็อยู่ มันคืออะไร ในนี้มีของด้วย เรา กลัว TNT ตอนนี้ผมก็ได้เจอที่สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็มีพวกถ้ำผลไม้อาหารพร้อมเลย ก็ เดี๋ยวขอตั้งฐานไว้แถวนี้ก่อนดีกว่า ก็ ผมก็ใช้เวลาในการเดินก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้ก็ ไกลอยู่เหมือนกัน ผมว่าผมควรพักได้แล้วแหละ งั้น ถ้าใครชอบผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับด้วย ผมไปแหละ บาย เจอกันใหม่ part หน้า เย่ กับ Non KungSMP